โอ้ยช่วงนี้กังวลเกี่ยวกับช่วงคางเลยค่ะเพราะว่าหย่อนคล้อยมากๆเลยตอนแรกคิดว่าเป็นไขมันแต่ว่าจริงๆแล้วไม่ใช่เป็นหนังล้วนๆเลยค่ะก็เลยอยากที่จะมายกกระชับด้วยเครื่อง Ultra Lift ค่ะสวัสดีค่ะกานต์ค่ะชนิการสุพิทยาพรนะคะนางสาวเชียงใหม่ประจำปี 2514 ค่ะ
สวัสดีครับหมอต่อครับนายแพทย์ภัคพลสุภาวงศ์นะครับ จากในเคสกรณีที่น้องกานต์ได้เข้ามาปรึกษาคุณหมอนะครับในเรื่องกังวลในเรื่องของเหนียงนะครับหรือว่าใต้คางก็คุณหมอแนะนำเป็นโปรแกรม Ultra Lift นะครับซึ่งตัวนี้เป็นคลื่นอัลตราซาวด์จะไปเปลี่ยนเป็นคลื่นความร้อนอยู่ชั้นใต้ผิวเขาเรียกว่าชั้น SMAS ช่วยให้ผิวของน้องเนี่ยกระชับขึ้นกระตุ้นคอลลาเจนให้แข็งแรงมากขึ้น แล้วก็เวลาถ่ายรูปจะได้เห็นกรอบหน้า ซึ่งการเห็นกรอบหน้าในผู้หญิงหรือที่ต้องชอบถ่ายรูปบ่อยๆนะครับก็จะให้ ขึ้นกล้องถ่ายรูปแล้วก็ออกมาแล้วสวยมากขึ้น หลังทำไม่ต้องพักฟื้นไม่มีแผลสามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติทุกอย่าง เห็นผลทันทีเลยครับ 20-30%เต็มที่ประมาณ 3 เดือนครับ อยู่ได้นานประมาณ 8 เดือนถึง 1 ปีขึ้นกับบุคคลครับผม
และตอนนี้นะคะกันก็ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะหลังทำเนี่ยก็เจ็บนิดนึงค่ะแต่เพื่อความสวยเราทนได้นะคะและโปรแกรมนี้เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่ใบหน้าหย่อนคล้อยเหมือนกันเนี่ยค่ะแล้วอยากจะมายกกระชับเพื่อความตึงแล้วก็กระชับของใบหน้านะคะและที่สำคัญที่เป็นข้อดีมากๆของโปรแกรมนี้นะคะก็คือเราไม่ต้องพักฟื้นเลยค่ะทำเสร็จเนี่ยสามารถเดินสวยๆแล้วก็ทำงานต่อได้แบบสบายๆได้เลยค่ะและถ้าใครสนใจนะคะก็สามารถมาปรึกษาคุณหมอได้นะคะที่เชียงใหม่ ALIST CLINIC ทั้ง3สาขาเลยค่ะ
A choice for yourself.